สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นเคยรุ่งเรืองถึงขีดสุด ดินแดนอาทิตย์อุทัยที่โลกจับตา สู่การเป็นประเทศที่พระราชวังอิมพีเรียลในโตเกียว มีมูลค่าสูงกว่าอสังหาริมทรัพย์ทั้งรัฐแคลิฟอร์เนีย อะไรที่ทำให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นพังงาดขึ้นมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ และอะไรที่ทำให้ฟองสบู่เศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่นี้ แตกดังเพราะ และผลกระทบอันแสนสาหัสที่ทำให้ญี่ปุ่นต้องติดอยู่กับช่วงเวลาที่เรียกว่า ทศวรรษที่หายไปหรือ Lost Decades คืออะไรกันแน่ เตรียมตัวให้พร้อม และไปเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจนี้พร้อมกันครับ ผู้ดำเนินรายการ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Insight X ที่นี่เราจะพาคุณเจาะลึกเทคโนโลยี เทรนด์ธุรกิจ กรณีศึกษา และเรื่องราวที่จะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสก่อนใคร ถ้าคุณไม่อยากพลาดทุกประเด็นสำคัญ และต้องการข้อมูลเชิงลึกแบบนี้ทุกสัปดาห์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเราด้วยการกด subscribe ช่อง The Insight X ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไป ผู้ดำเนินรายการ ย้อนกลับไปในทศวรรษ 1980 กรุงโตเกียวของญี่ปุ่นผงาดขึ้นเป็นมหานครที่แผ่ขยายออกไปทุกทิศทาง คุณจะเห็นความมีชีวิตชีวาของผู้คนในย่านกินซ่าหรือรปปงงิ สถานบันเทิงยามค่ำคืน เต็มไปด้วยความสำเร็จและความทะเยอทะยาน ไฟนีออนสว่างไสวราวกับหัวใจของเศรษฐกิจที่เฟื่องฟูของญี่ปุ่น ผู้คนใช้เงินทองราวกับโปรยกระดาษสำหรับงานฉลอง ไม่ต้องแปลกใจครับ เพราะในช่วง 2 ทศวรรษแรกหลังปี 1955 เศรษฐกิจญี่ปุ่นเติบโตอย่างก้าวกระโดดถึง 435%จนถูกขนานนามว่าเป็นปาฏิหาริย์ญี่ปุ่น จู่ๆประเทศเกาะแห่งนี้ก็กลายเป็นชาติที่มีนวัตกรรมและผลิตภาพสูงสุดในโลก และเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ2รองจากสหรัฐอเมริกาเท่านั้น ในช่วงทศวรรษ 1980 คำว่า Made in Japan ไม่ได้หมายถึงของราคาถูกอีกต่อไป แต่เป็นเครื่องหมายของคุณภาพและนวัตกรรมระดับสูง แบรนด์อย่างโตโยต้า โซนี่ นิสสัน และมิตซูบิชิกลายเป็นชื่อที่คุ้นเคย ในช่วงรุ่งเรืองที่สุดของเศรษฐกิจญี่ปุ่น ธนาคารที่ใหญ่ที่สุด 8 แห่งของโลก ล้วนเป็นธนาคารญี่ปุ่น และมีสินทรัพย์รวมกันกว่า 2.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วญี่ปุ่นพังงาดขึ้นมาจากประเทศที่บอบช้ำจากสงครามโลกครั้งที่ 2 สู่การเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจได้อย่างไรในเวลาเพียงไม่กี่ทศวรรษ หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สหรัฐอเมริกาต้องการสร้างเรื่องราวความสำเร็จของระบบทุนนิยมในเอเชีย ดังนั้นในปี 1949 พวกเขาจึงกำหนดค่าเงินเยนของญี่ปุ่นให้ต่ำมากเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ เพื่อทำให้สินค้าญี่ปุ่นมีราคาถูกสำหรับชาวอเมริกัน และนี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญ หลังสิ้นสุดการยึดครองของอเมริกาในปี 1952 ญี่ปุ่นก็เข้าสู่ช่วงการเติบโตแบบทวีคูณ โดยเฉลี่ย 10%ต่อปีนานถึง 2 ทศวรรษ ปัจจัยสำคัญคือแรงงานที่มีต้นทุนต่ำและแรงจูงใจสูง นโยบายการพัฒนาอุตสาหกรรมอย่างหนัก และการเติบโตของระบบเคเรตสึ เคเรตสึเปรียบเสมือนกลุ่มบริษัทอิสระที่รวมตัวกันเพื่อแบ่งปันทรัพยากร และปกป้องตัวเองจากการแข่งขันภายนอก ธนาคารกลางของญี่ปุ่น หรือ Bank of Japan ก็มีบทบาทสำคัญเช่นกัน พวกเขามีนโยบายที่เรียกว่า Window Guidance ซึ่งเป็นการชี้นำธนาคารพาณิชย์อย่างเงียบๆ ให้ปล่อยกู้แก่ภาคส่วนสำคัญต่างๆ เช่น การต่อเรือ พลังงานไฟฟ้า ถ่านหิน และการผลิตเหล็ก จุดประสงค์คือเพื่อกระตุ้นการลงทุน เพิ่มการผลิต และขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และที่สำคัญที่สุด ญี่ปุ่นเน้นการส่งออกเป็นหลัก เปลี่ยนตลาดโลกให้เป็นสนามเด็กเล่นของพวกเขา การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่โตเกียวในปี 1964 ยังเป็นเวทีที่สมบูรณ์แบบในการแนะนำญี่ปุ่นที่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งให้โลกได้รับรู้ ในทศวรรษ 1980 ถือเป็นจุดสูงสุดของเศรษฐกิจญี่ปุ่น อิทธิพลของพวกเขาแผ่กระจายไปทั่วโลก และเกินดุลการค้าอย่างไม่เคยมีมาก่อน จนถึงขั้นที่ชาวอเมริกันรู้สึกโกรธและต่อต้านสินค้าญี่ปุ่น ด้วยเหตุนี้ในปี 1985 เจ้าหน้าที่จากกลุ่ม G5 จึงประชุมกันที่โรงแรมพลาซ่าในนิวยอร์ก และญี่ปุ่นก็ยอมปรับค่าเงินเยนให้แข็งค่าขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แนวคิดง่ายๆ คือทำให้ค่าเงินเยนสูงขึ้น และค่าเงินดอลลาร์ลดลง ซึ่งจะทำให้การส่งออกของญี่ปุ่นไปยังสหรัฐอเมริกามีราคาแพงขึ้น แต่ทำไมญี่ปุ่นถึงยอมทำสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นการทำร้ายตัวเองเช่นนี้ มีหลายปัจจัยครับ 1. แรงดันจากภายนอก สหรัฐและประเทศอื่นๆ มองว่าการเกินดุลการค้าของญี่ปุ่นไม่ยุติธรรม และเป็นอันตรายต่อเศรษฐกิจโลก ญี่ปุ่นยอมตกลงเพื่อรักษาความสัมพันธ์กับสหรัฐ 2. แรงดันภายใน อุตสาหกรรมภายในประเทศและผู้บริโภคในญี่ปุ่นต้องการเงินเยนที่แข็งค่าขึ้น เพื่อได้รับประโยชน์จากสินค้านำเข้าที่มีราคาถูกลง 3. กลยุทธ์ทางเศรษฐกิจ มีความเชื่อว่าเงินเยนที่แข็งแกร่ง จะกระตุ้นการปฏิรูปโครงสร้างและนวัตกรรมในญี่ปุ่น ภายในปี 1987 ข้อตกลงพลาซ่าก็บรรลุเป้าหมาย แต่กลับมีปัญหาใหญ่ตามมา นั่นคือค่าเงินเยนของญี่ปุ่นแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วกว่าที่คาดการไว้มาก นี่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับญี่ปุ่นที่มีอุตสาหกรรมส่งออกจำนวนมาก ด้วยความกังวลว่าจะเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ทางการที่ตื่นตระหนกจึงทำผิดพลาดอย่างร้ายแรง พวกเขาผ่อนปรนวงเงินสินเชื่อ และลดอัตราดอกเบี้ยลงจาก 5%และลดลงมาเรื่อยๆ จนเหลือ 2.5%ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดในโลกในขณะนั้น แผนการคือเพื่อกระตุ้นการผลิต และเพิ่มการใช้จ่ายของผู้บริโภค แต่เงินจำนวนมหาศาลนี้กลับไหลไปทางอื่น เมื่อเงินกู้ราคาถูก ผู้คนก็เริ่มกู้ยืมกันอย่างบ้าคลั่ง นักลงทุนนำเงินจากธนาคารไปลงทุนในตลาดอสังหาริมทรัพย์ทำให้ราคาที่ดินพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว โตเกียวเป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่น และมีที่ดินจำกัดอยู่แล้ว ซึ่งยิ่งผลักดันให้ราคาสูงขึ้นไปอีก การพุ่งสูงขึ้นของราคาที่ดินยังลามเข้าไปในตลาดหุ้น สร้างวงจรป้อนกลับของมูลค่าอสังหาที่สูงเกินจริง เป็นระบบ ระหว่างปี 1985 ถึง 1989 ราคาหุ้นและที่ดินทะยานขึ้นถึง 240%และ 245%ตามลำดับ บริษัทญี่ปุ่นใช้ประโยชน์จากการปฏิบัติทางการบัญชี ที่อนุญาตให้พวกเขาพองกำไรโดยสะท้อนมูลค่าที่เพิ่มขึ้นของที่ดินที่ถือครอง การเพิ่มขึ้นของความมั่งคั่งจากอสังหาริมทรัพย์นี้ยังหนุนราคาหุ้นต่อไป กระตุ้นให้เกิดการเก็งกำไรมากขึ้นไปอีก บางบริษัทถึงขั้นทำเงินกับการเก็งกำไรมากกว่าการผลิตสินค้าจริง ๆ เช่น บริษัทผลิตรถยนต์นิสสัน ความบ้าคลั่งถึงขั้นที่การซื้อขายการเป็นสมาชิกสนามกอล์ฟที่มีมูลค่าถึง 3.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นเรื่องปกติ ตลาดการเป็นสมาชิกสนามกอล์ฟทั้งหมดมีมูลค่าสูงถึง 200,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเกิน GDP ทั้งหมดของไต้หวัน และเกือบเท่ากับ GDP ของเกาหลีใต้ในขณะนั้น นักธุรกิจญี่ปุ่นเดินทางไปทั่วโลกพร้อมราการช้อปปิ้ง กลุ่มมิตซูบิชิเข้าซื้อ Rockefeller Center ในนิวยอร์ก และโซนี่ซื้อ Columbia Pictures ในปี 1986 ญี่ปุ่นซื้อพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐถึง 75%ของทั้งหมดที่เสนอขาย ธนาคารกลางญี่ปุ่นยังสนับสนุนการปล่อยกู้อย่างไม่ระมัดระวัง หัวหน้าแผนกที่ดูแลโควต้า Window Guidance ก็ไม่ต้องการหยุดการปล่อยกู้ เนื่องจากทุกคนกำลังทำเงินได้มหาศาล แต่ความจริงคือพวกเขาไม่ได้ตระหนักถึงความเสี่ยงของการปล่อยกู้ที่รุนแรง และการพองตัวของราคาที่สินทรัพย์ ในปี 1989 ราคาที่ดินในภาคเอกชนพุ่งสูงขึ้นเป็น 2,000 ล้านล้านเยน ซึ่งเพิ่มขึ้นจาก 14.2 ล้านล้านเยนในปี 1969 และนั่นคือเมื่อผู้บริหารระดับสูงเริ่มสังเกตเห็น ในปี 1990 พวกเขาจึงกำหนดเพดานเงินกู้ที่เกี่ยวข้องกับอสังหา และอัตราดอกเบี้ยก็เพิ่มขึ้นจาก 2.6%เป็น 4.25%ในปลายปี 1990 และตั้งอยู่ที่ 6%ในปี 1990 แต่ความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้ว ราคาที่ดินและสินทรัพย์พังทลายลง และความตื่นตระหนกก็เกิดขึ้น ในปี 1990 ตลาดหุ้นตกลงถึง 30%มูลค่ากว่า 2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหายไปในเดือนธันวาคม 1990 และหลังจากนั้นในเดือนกรกฎาคม 1991 ระบบ Windows Guidance ก็ถูกยกเลิก ธนาคารบางใหญ่ก็เริ่มล้มละลาย ผลกระทบที่ตามมานั้นเลวร้ายอย่างน่าไม่เชื่อ ระหว่างปี 1991 ถึง 2003 มีธุรกิจ 212,000 แห่งประกาศล้มละลาย ชาวญี่ปุ่นกว่า 5 ล้านคนตกงาน และน่าเศร้าที่การฆ่าตัวตายกลายเป็นสาเหตุการเสียชีวิตหลักในหมู่ผู้ชายอายุ 20-44 ปีในช่วงนั้น ตลาดหุ้นดิ่งลง 80%และยังไม่ฟื้นตัว แม้แต่ Rockefeller Center ก็ต้องคืนให้กับชาวอเมริกัน ในปี 1989 บริษัทญี่ปุ่น 32 แห่งอยู่ใน 50 อันดับแรกของบริษัทที่มีมูลค่าตลาดสูงสุดในโลก แต่ปัจจุบันเหลือเพียงบริษัทเดียวคือโตโยต้า วัฒนธรรมองค์กรของญี่ปุ่นก็ได้รับผลกระทบอย่างหนัก จากเดิมที่บริษัทเปรียบเสมือนครอบครัว ให้การจ้างงานตลอดชีวิต แต่เมื่อเศรษฐกิจพังทลาย แม้แต่ชื่อใหญ่อย่างมาสด้าก็ต้องเรียกผู้บริหารจากตะวันตกมาช่วยแก้ปัญหา ฟอร์ดเข้ามาควบคุมและลดจำนวนพนักงานของมาสด้าลงอย่างรุนแรง สิ่งนี้เป็นความช็อกทางวัฒนธรรม และกระทบต่อความภาคภูมิใจของชาวญี่ปุ่นอย่างมาก
แนวการบริหารจัดการแบบญี่ปุ่นที่เคยเป็นแบบอย่าง เช่นไคเซน ก็ถูกตั้งคำถาม โครงสร้างที่แข็งตึงที่เคยขับเคลื่อนการเติบโตของญี่ปุ่น กลับกลายเป็นห่วงโซ่ที่พันธนาการ ญี่ปุ่นที่เคยถูกมองว่าเป็นประเทศที่ล้ำหน้าทางเทคโนโลยี กลับปรับใช้คอมพิวเตอร์ในออฟฟิศได้ช้า เพราะความซับซ้อนของการปรับซอฟต์แวร์ให้เข้ากับภาษาญี่ปุ่น ที่มีอักขระนับพันตัว นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งว่าระบบที่แข็งทื่อของญี่ปุ่น ฉุดรั้งประเทศไว้ได้ขนาดไหน กลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือคนหนุ่มสาว ผู้ที่กำลังจะเข้าสู่ตลาดแรงงาน ได้รับผลกระทบอย่างหนัก ความกดดันที่จะต้องประสบความสำเร็จ ประกอบกับการขาดโอกาสในทศวรรษที่หายไป ได้สร้างความรู้สึกสิ้นหวังในหมู่คนหนุ่มสาว เส้นทางชีวิตแบบปรังทั้งไม่ว่าจะเป็นการศึกษา อาชีพ การแต่งงาน และการมีครอบครัว ดูเหมือนจะไกลเกินเอื้อมสำหรับคนจำนวนมาก สิ่งนี้นำไปสู่การถอนตัวจากสังคมที่เพิ่มขึ้น โดยบางคนกลายเป็นฮิคิโคโมริ ซึ่งหมายถึงการเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน โดยไม่ติดต่อกับโลกภายนอก บางทีแม้แต่กระทั่งไม่ออกมาจากห้องเป็นเดือนๆหรือเป็นปีๆ
ระหว่างปี 1991 ถึง 2003 GDP ของญี่ปุ่นเติบโตเพียง 1.14%และในทศวรรษต่อมา 2000 ถึง 2010 ก็เติบโตเพียง 1%ซึ่งถือว่าช้ามากเมื่อเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วอื่นๆ ญี่ปุ่นยังคงเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลกมาเป็นเวลานาน ก่อนที่ตกลงมาอยู่อันดับ 4 เมื่อไม่นานมานี้ หลังจากเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยทางเทคนิค นี่เป็นข้อพิสูจน์ถึงความยืดหยุ่นของพวกเขา แต่ก็ยังห่างไกลจากจุดสูงสุดก่อนเกิดหายนะทางเศรษฐกิจ ปัจจุบัน ญี่ปุ่นกำลังเผชิญกับปัญหาใหม่ นั่นคือประชากรสูงวัยที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และอัตราการเกิดที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ในปี 2023 จำนวนทารกแรกเกิดในญี่ปุ่นลดลงเหลือเพียง 758,000 คน ซึ่งเป็นอัตราการเกิดที่ต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์ เหตุผลหลักคือ แรงกดดันทางเศรษฐกิจ ค่าครองชีพที่สูงขึ้น และชั่วโมงการทำงานที่ยาวนานขึ้น รวมถึงการเปลี่ยนแปลงค่านิยมทางสังคม ที่คนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญกับการเติบโตส่วนบุคคล และอาชีพการงาน มากกว่าการเริ่มต้นครอบครัว เรื่องราวของญี่ปุ่น แสดงให้เห็นว่า ฟองสบู่ทางเศรษฐกิจสามารถสร้างความหายนะได้อย่างไร และเป็นบทเรียนสำคัญให้กับทุกประเทศ เหมือนกับการรักษาสมดุลที่ละเอียดอ่อนของดอกซากุระ ที่บานสะพรั่งในความเจริญรุ่งเรือง แต่ก็ร่วงโรยไปอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ เรื่องราวของเศรษฐกิจญี่ปุ่นและทศวรรษที่หายไป เป็นบทเรียนที่เราทุกคนสามารถเรียนรู้ได้มากมายเลยใช่ไหมครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะจุดประกายความคิด และช่วยให้คุณมองเห็นโอกาส หรือแม้แต่ระมัดระวังความเสี่ยงในโลกธุรกิจได้มากขึ้นนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบเจาะลึกแบบนี้ และอยากให้ The Insight X นำเสนอเรื่องราวดีๆ แบบนี้ต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดกด subscribe ช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดทุก Insight ที่จะทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าก่อนใครนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ